เรียกว่าก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเลิกกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับนักแสดงสาวนาราเทพนุภา กับอดีตแฟนหนุ่มซีดีกันต์ธีร์ ซึ่งเป็นการจบด้วยดี โดยบางช่วงของสัมภาษณ์นาราได้เปิดเผยว่า ไม่ได้เรียกว่าคบกันจะบอกว่าเลิกกันก็คงไม่ใช่
เพราะว่าจริงๆอะคือเหมือนเห็นคอมเมนต์หลาย ๆ คนที่ที่เข้ามาคอมเมนต์แต่รู้สึกว่าไม่มีโอกาสได้บอก ไม่มีโอกาสได้ตอบ เพราะว่าจริง
อา
ๆ แล้วไม่ไม่เคยเรียกว่าคบกัน
อืม
ณวันหนึ่งจะบอกว่าเออแบบเราเลิกกันมันก็อาจจะไม่ใช่ แต่ว่ามันมันเป็นจุดที่หนูเองก็รู้สึกว่าในเมื่อเขาตัดสินใจแบบนั้นหนูแค่เคารพแล้วก็จัดการตัวเอง
อา
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตงงเป็นไก่ตาแตกถึงคำตอบความคิดเห็นถึงประเด็นเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะล่าสุดทางด้านนาราก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่า มีประเด็นที่อยากชี้แจงค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการตีความและความเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ สิ่งที่เราต้องการจะสื่อจากประโยคที่บอกว่า ไม่ได้เรียกว่าคบกัน จะบอกว่าเลิกกันก็คงไม่ใช่ เจตนาของเราหมายถึงบริบทในสื่อที่เราไม่เคยนิยามกันในเชิงสาธารณะ พอวันหนึ่งที่เราต้องตอบคำถามกับสื่อ เราเลยรู้สึกว่ามันจะแปลกไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์เราสองคนรู้กันดีอยู่แล้ว และเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้เห็น ได้เจอกับพวกเราก็รับรู้ เราไม่ได้มีเจตนาออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อหาคนผิดหรือคนถูก แต่เพื่อความชัดเจน และตอบคำถามของใครหลายๆคนเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจ และหวังว่าเรื่องนี้จะไม่ถูกนำมาเป็นประเด็นเพื่อทำร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านซีดีก็ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยการลงคลิปในสตอรี่ที่พูดทำนองว่า จะบอกว่าเขาเคารพการตัดสินใจของผม ผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาเหมือนกัน ผมไม่ได้โกรธอะไรเลย แล้วผมคิดว่าเขาอาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนิดนึง สิ่งที่เขาบอกว่าเราไม่ได้คบกัน แค่หมายถึงว่าเราไม่ได้บอกว่าเราคบกันต่อหน้าทุกคน แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้คบกัน ผมให้เขาทุกสถานะทุกคนก็เห็นที่ผ่านมาตลอด